น้องคล่องตัวขึ้นเยอะมากครับ ดีฮะดีต้องคล่องตัวอย่างนี้แหละ สวัสดีครับชาวเลสกับทุกท่านอยู่ผม gongza ครับในเกม Overwatch 2กันอีกแล้วครับฤดูกาลใหม่ครับ12 กับฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดที่เข้าเกมมาแล้วครับสำหรับน้องจูโน่แล้วก็โหมดเกมใหม่ ปะทะแล้วก็ map ใหม่ต่างๆนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ในส่วนของเซิร์ฟไม่ใช่ส่วนของเซิร์ฟ rank รีด้วยนะครับผมโหบอกเลยเข้ามาแล้วอย่างเท่ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับวันนี้ ซีซั่นใหม่มาแล้วก็เลยกลับมาลุยกันหน่อยแล้วกันโอเคก็อย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เปิดใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ1คือ ID และ Password และแบบที่2แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ เปิดมาดูส่งร้านค้าก่อนเลยครับก็มีในส่วนของตัว Battle Pass นะครับแล้วก็มี skin ของแพ็คผู้เริ่มต้น รวมไปถึง skin ต่างๆอ๋อ skin หน้ากากครับอันนี้ฮันโซนี่รู้สึกจะมีแล้วนะฮันโซนี้แล้วก็โอ้โห skin นี้เข้ามาเลยนะฮะ เป็น skin ของน้องคิริโกะครับหลายๆคนน่าชื่นชอบกันนะครับมีอะไรบ้างประจำฤดูกาล skin ตามนี้เหนือชั้นนะแล้วก็ในส่วนรอบนี้จะเป็นในส่วนของ Reaper ครับนี่ฮะ ว้าว ยังเทนะครับก็เลเวลสูงสุดอยู่ที่ชุดนี้ครับผมมีเอฟเฟกต์ข้างหลังด้วยถือว่าโอเค เทอยู่นะครับ Reaper นะครับต่อไปในส่วนของ Battle Pass ครับ ในส่วนของตัวละครนี่เดี๋ยวนี้มันฟรีแล้วนะใช่ไหมเท่าที่ผมจำได้ มันสามารถเล่นได้ฟรีแล้วนะไม่จำเป็นต้องมานั่งปลดใน Battle Pass แล้วนะครับผมมาดูส่วน skin น้องจูโน่กันหน่อยละกัน นะครับว่ามีอะไรบ้างหลักๆ skin ยังไม่มี skin Legend นะ ยังเป็น skin ฟ้าอยู่ไฮไลท์เปิดตัวท่าใหม่นะฮะ ทักทายแบบชาวดาวอังคาร น้องไม่ชาวดาวอังคารนะและแรงโน้มถ่วงครับ แล้วก็มี emote ต่างๆหมุนตัวนั่ง นี่น้องลอยกลางอากาศหัวเราะหมุนตัว หลักๆดูเป็นน้องกันนะคลิปวันนี้ท่าต่างๆนะครับ เครื่องประดับอันนี้เป็นท่าของ
Extraterrestrials can be human too.
อาวุธครับนี่อาวุธทองครับแล้วก็อาวุธหยกนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองไปลองเล่นน้องดูหน่อยสิว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างฮะไหนไหนไหนลองหน่อยครับผมสำหรับน้องจูโน่ฮะ
One small step at a time.
กระสุน 180 Orbital Ray Glide Boost อะไรต่างๆ damage เหมือนเดิมไหม เท่าเดิมนะเสียงปืนดูเปลี่ยนไปนะ left shift พุ่งเหมือนเดิม พุ่งเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมครับ E
Through here.
boost ความเร็ว คลิกขวา มีวิบอกแล้ว โอเคดูดีขึ้น ดูดีขึ้น เอฟเฟกต์ดูดีขึ้นครับถ้าเทียบกับตอนที่เราเล่นแรกๆนะ โดยเฉพาะคลิกขวาเนี่ยอันนี้ชัดเจนมาก นี่ว่านี่มีวิบอกแล้วนะฮะนี่แบบนี้เลย
Ministering aid.
แต่ก็ต้องยิงเหมือนเดิมนะต้องคลิกขวาค้างแล้วก็ยิงเหมือนเดิม ultimate ครับ Orbital Ray
Welcome to orbit.
ดูมีเอฟเฟกต์มากขึ้นนะฮะแล้วก็มีวงรอบๆมากขึ้นแล้ว boost damage เหมือนเดิมนะ โอเคแล้วตอน boost damage จะมีในส่วนของ มีท่าตอนมีเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ที่ตัวละครด้วยผมเห็นเอฟเฟกต์อยู่ โดดได้2ทีกดนี่กระโดดได้นะครับโอ้เป็น super jump แทนแล้วเหรอ เนี่ยปุ๊บโดดได้เลยนะคลิกขวาชาร์จยิงฮิว โอเคเหมือนเดิมครับ นี่ Orbital Ray ครับนี่ตอนใช้ถ้าเราอยู่ในวงนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาว่าปืนจะมีบวกจะมีสีฟ้าขึ้นมา โอเคไปเดี๋ยวลองไปเล่นในเกมดีกว่าว่าน้องจะโหดขนาดไหนครับผมระหว่างหาห้องครับดูในส่วน Battle Pass หน่อยแล้วกันอีลารีครับ นี่ผมไม่ได้นั่งดู Battle Pass แล้วเนี่ย skin skin แอสสวยอยู่ รอบนี้จะมาในแนวอียิปต์นะ skin ฟรีครับ ดูแค่ skin เลยนะเป็นหลักนะบัพติสครับ เป็นฟาโล โอ้โหน่ารักจัด ไป แล้วก็มีในส่วนของพรีเมียมสุดท้ายเป็นในส่วนของดูฟิตนั่นเอง โอเคไปหาห้องไปลุยดีกว่าครับผมโอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วครับโอ้โหหาห้องนานมากนะครับประมาณ15 นาทีได้นะครับผมมาเรามาลุยกันในส่วนของจูโน่นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง support ที่ตอนนี้มีการปรับนู่นนี่นั่นละนะครับก็โอเคขึ้นเดี๋ยวมาลองเล่นกันดู ว่าจูโน่เข้าเซิร์ฟจริงแล้วเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้คนเล่น support กันเยอะครับ
One small step at a time.
มีเอฟเฟกต์ตรงจอด้วยนะ สังเกตได้นะครับ คลิกขวานี่คลิกขวาถือว่าดีนะนี่ มาลองดูว่ามัน จะโหดเหมือนตอนเล่นตอนที่เข้ามาตอนนั้นไหมครับไปครับผม let's go เราต้อง boost นี่ boost ให้เพื่อนบรื้นนะ ยังพอจำ step นางได้อุ้ยเดี๋ยวนี้มีวงบอกแบบนี้แล้วเหรอ ต้องฮิวเพื่อนนะฮิวเพื่อนนะอย่ายิงนะฮิวเพื่อนด้วย ครับ พี่ไปอะไรเพื่อน เพื่อนมี skill นี้เหรอ โอเค เย้ยโดดจะตายผมจะตาย โอ้ my god โดนล้วงคือบอกเลยว่าแตกนะฮะ
I am fine.
ไปครับบึ้นแต่โดดได้2ทีก็โอเคนะ ยิงไปครับยิงไปฮะ รู้สึก damage เบาลงปะวะ ฮิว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  อะไรวะน่ะเอ้ยเพื่อนปลดอันนี้แล้วเหรอ ไวจังอะ ล็อกล็อกล็อก ยิงไป โอเค
We must accelerate.
ไม่มีใครยิงอันนี้เลยเพื่อน โอ้เพื่อนไม่น่ารอด Duplicate Doomfist โอ้โหเพื่อน ผมทำอะไรได้บ้างอะ ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ฮิว ดูเล่นยากขึ้นกว่าเดิมไหม
Feeling better?
ฮิวอยู่เพื่อน
Enemy over here.
เอ้ยถอยก่อน มาลงมามาลงมาลงมาโอ้โหแล้วเพื่อนเราโดน เรเซอร์โหดจัดเลย ยิงไป เรเซอร์ฝั่งนู้นโหดจัด ฮิวอยู่โอ้โหฮิวไม่ทันแล้ว โอเค เราจะไปยังไงดี ไม่น่ารอดสภาพนี้ฮิว โอ้โหไม่ไหว แทง โซแทงดูปะแทงดู something เทเซอร์ค่อนข้างจะเดือดอยู่ คือ น้องก็เหมือนเดิมแล้ว
I will succeed.
รู้สึกฮิวเบาลงหรือเปล่าวะไม่มั่นใจไม่ได้ผมยังไม่ได้ไปดูนะ แต่คล่องตัวขึ้นครับรู้สึกว่าคล่องตัวมากขึ้นในระดับนึงเลย
Administering it. Enemy here.
ฮิวเพื่อนฮิวฮิวฮิวสุดแล้วเพื่อน โอเค ล็อกเป้า อ่ะยิงไปก่อน ก็รู้สึกว่าต้องปรับตัวนะฮะ <laughs> เป็น sup ที่เล่นค่อนข้าง ปรับตัวนิดนึงนะเกมแรกเนาะเกมแรกอาจจะงงๆนิดนึงอะ <laughs> teammate เรามา โฟกัสฮิวครับโฟกัสฮิว orbital ไป เฮลิเดเรียไป น่าจะได้น่าได้สวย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 ได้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 ไม่ยากไม่ยาก โอเคฮิวครับ อะไรวะภารกิจเสร็จสิ้น ฮะ อะไรวะ achievement เหรอ ไม่ทำอะไรเลย achievement เสร็จแล้วเหรอ โอเค น่าจะเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งใช้แล้วได้แหละ <laughs>
Watch here.
โอเคครับ ดูมเพื่อนดูม โอลีไปแล้วเพื่อนโอเค เออ boost ก่อนครับ boost ก่อนครับ โอเค ultimate ultimate heal heal โอเค โอ้เพื่อนใจเย็น ยิงไป ตายแล้วเพื่อนสวย เลเซอร์มา เออโอ้โหโดนก่อนโดนก่อนเออไม่ผ่าน <laughs> อ๋อแต่น้องคล่องตัวขึ้นเยอะครับ เล่นแล้วรู้เลยว่าน้องคล่องตัวขึ้นเยอะมาก การเคลื่อนที่ อะไรต่างๆคล่องตัวมาก คล่องตัวอย่างเห็นได้ชัดนะ
Oh, ruins, not again.
ไปครับ let's go let's go บึนบึนเคบินมา มีคนเริ่มชมด้วยเหรอ ดีนะไอ้ที่กระโดดได้เนี่ยอันนี้ถือว่าคล่องตัวมากฮะ โอเค
Enemy over here.
เลเซอร์เพื่อน โอเค reload เออ อยู่เพื่อนฮิวยูฮิวยู มอยล่าไปล้วงหลังเหรอ เอ้ยมอยล่าล้วงหลังจริงว่ะ อ๋อมันให้กระโดดกระโดดกระโดดยิง
Maximum velocity!
ฮิวเพื่อน ฮิวยูฮิวยู ล็อกฮิวยูล็อกฮิวยูเพื่อนล็อกฮิวยู ยิงไปฮะเออได้อยู่ โอเค เออ
Enemy discovered.
เออฮิวยูฮิวยูฮิวยูฮิว เออยิงไป หน้าตายหน้าตายสวย
Enemy over here.
เอ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น ฮิวไป เออผมจะตายเนี่ย เออ
Apologies, you were in my flight path.
เออฮิวอยู่โอ้ย เต็มที่เต็มที่เลยเต็มที่โอเค โอ้อย่างตึง โอเคพุ่งฮะ น้องคล่องตัวขึ้นเยอะมากครับ เออดีฮะดีมันต้องคล่องตัวอย่างนี้แหละ ถึงรู้สึกว่าเออ ถึงรู้สึกว่าเออนางโหดอยู่นางโหดอยู่น้องโหดอยู่ คล่องตัวมาก <laughs> เล่นแล้วรู้เลยว่าจูโน่คล่องตัวจริง
Hyper ring out.
ไปครับ Hyper Ring
Hyper ring here.
mage เรามีโหแต่จุดไกลอยู่
Enemy here.
เฮียสวยฮะ ที่ขวาต้อง left shift บ่อยๆด้วยนะ ยิงไปฮะ เออสวยอยู่ ตายสวยครับ skill น้องกดบ่อยมากดูดิ คล่องตัวจริงนะเนี่ยถ้าแบบ damage หรือแบบแทงมาแล้วแบบไม่เป็นจังหวะหรือจริงๆก็สู้ดูมฟิตได้เลยนะเพราะว่าน้องกระโดดได้เว้ย ตอนจะโดนต่อยอะไรพวกเนี้ย น้องโดดสู้ได้เลยเนี่ยโดดปุ๊บเนี่ยแล้วก็พุ่ง คล่องตัวมากเป็น support ที่คล่องตัวมากสำหรับจูโน่ครับ
I see you.
โหดอยู่
Orbital ray is ready to
Orbital Ray มาแล้ว เอา มันเอาแคสซิดี้มาแล้วดิ เอ๊ะ เท่าเลไปแล้วเท่าเลมาเท่าเลไปแล้วฮิวฮิวฮิว เออตายสวย ไปก่อนครับ เออ มันจะเอาผมมันจะเอาผม
Protect the objective.
อานา เออ
Initiated.
เออเนี่ยอันนา ป้าต้องโดนดงส่งติงว่านะป้านะ <laughs> สวยครับรอบนี้ คล่องตัวคล่องตัวเป็น support ที่คล่องตัวมาก เฮ้ยเราสุดสูตรแล้วปะเนี่ย
Enemy over. I will fix that.
เออผมจะตายผมจะตายเออ <laughs> น้องขาตาย น้องขาตายเมื่อกี้ ได้อยู่ป่ะ สวยครับเมื่อกี้น้องขาตายฮะ น้องเจอ EMP
Maximum velocity!
โอ้แต่คล่องตัวจริง เป็น support ที่คล่องตัวมาก มันคล่องตัวเพราะการกระโดดได้2ครั้งนี่แหละเนี่ย จริงกระโดดไปพุ่งคล่องตัวแบบคล่องตัวเวอร์
We must take the objective.
เออต้องแบบนี้แหละต้องแบบนี้แหละชอบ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  ไปเพื่อนเพื่อนตาย รอก่อน
Hyper ring out.
ทิ้ง Hyper Ring ไว้เพื่อจะได้มาหาเราไว เล่นง่ายขึ้นเยอะ <laughs> ที่ขวานี่ก็ใช้ได้ฮะเอาไปใช้ตอนแบบศัตรูมาเยอะๆอย่างเงี้ย เออยิงมายิงฮิวฮะ เออ เออมันจะยิงผมแล้วเพื่อน เออว่าแล้วมันต้องยิงผม ฮิวไป รับติดเมตตา ฮิวอยู่เพื่อนสุดๆแล้ว โอ้ สู้ยังไงอะเออสู้ยังไงอะ โอเคเมื่อกี้ ultimate เรา duplicate ไป1นะครับ Self-Destruct กำลังจะมารอบหน้าแล้วก็ Orbital ได้อยู่
I must not panic.
ไปครับ
Fine.
เอาเพื่อน
Deploy.
ยิงไหมครับ โอเค เพื่อนเราเล่น Reaper เดี๋ยวได้ปะ เอ้า ultimate หายเหรอ ultimate หายเฉย ผมน่าเป็นจังหวะโดนต่อย แต่ฝั่งนู้น Tracer อ่ะคนที่เล่นในส่วนของแคสซิดี้ครับเก่งอยู่ เอาแล้ว เอา โอเค ไปครับพุ่งครับพุ่ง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  ไปครับผม โอเค ยิงไปฮะ ตัวอยู่ ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ เพื่อน teammate สู้แล้วเพื่อน teammate สู้แล้ว
We must accelerate.
ไปครับผมเมโดไซลง เพื่อนเราพาไปแล้ว ยิงไปฮะ ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ยิงอยู่ ยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่อยู่ ล็อกเป้าแล้วฮิวสวย โอเค มันอยู่นะเฮ้ยฮิวเป็นหมื่นเหรอ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ โอเคโอเคโอเค มาครับ ultimate หมดแล้วรอบนี้ ออปชั่นเกเรามีอยู่ออปชั่นเรย์ออปชั่นเกแล้ววะ โอ้โหฮามิวสวยแล้วด้วยพี่ชาย อ๋อฮันโซเห็นแล้วไม่ทันอุ้ย แล้วพี่ชายก็มาแม่นเฉยเลย นี่คือเราจะเล่นกันครบเลยไหมครบสาม point แล้วเรียกว่าไหนก็เล่นแล้วก็เล่นได้เต็มที่ <laughs> โอเคน่าจะเสีย point แล้ว
No.
มีฮันโซมาพลิกเกมเลย น่าจะไม่ทันเปลี่ยนรอจุดเลยครับ นี่ไกลเกินไม่ถึงโอเค ไปครับผมพุ่งครับ
Maximum velocity! Enemy discovered.
โอ้โห โอ้ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเอาอ้อมก่อนผมต้องอ้อม โอเค ไปครับผมทันปะเนี่ยไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนฮิวเดียว
Attack the objective!
พุ่งมาแล้วโอ้โหพุ่งมาแล้วเพื่อนพุ่งมาแล้ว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 ไม่ทัน โอ้ my god เพื่อนยึด point โอ้โห โอ้โหไม่ไหวแล้วเพื่อน นี่แน่ไม่ไหวก็แลกไปเอาไปคนหนึ่งแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้ไปไม่ทันอ่ะผมไปอ้อมอยู่ มาฮะ
Hyper ring deployed.
ไปครับผมมืนมาแล้ว เมื่อกี้เราไม่ได้คูบ้าด้วยกันฮะ
Ready to establish orbital
โอ้โห teammate เราเยอะมากอ่ะ โอเค ไปกันไหม
Welcome to orbit!
มันแม่นจังวะพี่ชาย อุด มันแม่นมากเลยคนนี้ นี่โอไตลงมาอีก เซลดิกซักไปฮะ
I must not panic.
ไฮนูนไฮนูน ไปครับผมกำลังไปเพื่อนนี่ก็ไวที่สุดแล้ว น่าจะไม่ไหวแต่เราเล่นโอเคนะ สนุกอะเป็น support ที่สนุกมากเลย ฮันโซคือแบบแม่นจัด บ๊อบไปแล้วฮะ บ๊อบเลยด้วยพี่ชาย
We are outnumbered.
โอ้บ๊อบเลยอ่ะน่าจะไม่ทันละผมจะเข้า point ฮะ ก็โอเคนะรู้สึกเลยว่าเป็น support ที่เล่นสนุก นะครับแม้ว่าจะแพ้แต่ผมเล่นสนุกมากนะในส่วนของ น้อนนะฮะในส่วนของน้องจูโน่นะครับ very good very good โหแต่ในฮันโซแกเล่นโหดจริงอยู่ดีแกก็แบบมา on fire ตอนหลังฮะ ยิงหัวปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนี่ยืนยิงฟรีเลยฮะ เรียบร้อยเลย <laughs> เนี่ยช็อตเนี้ยพลิกเกมเลยครับอันโซ สนุกอยู่สนุกอยู่น้องเล่นสนุกมากครับ โอเคนะครับก็เป็นเกมแรกของการเล่นน้องจูโน่นะโดยส่วนคิดว่าน้องก็เล่นสนุกแล้วก็คล่องตัวมากขึ้นแบบสุดๆเลยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าน้องจะคล่องตัวขนาดนี้นะ นะครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปแรกในส่วนของ Overwatch 2 ซีซั่น12 กับน้องจูโน่นะครับไว้เดี๋ยวเราต้องไปนั่งวิจัยน้องกันต่อนะครับว่าน้องจะเล่นเนี่ยแต่โดยส่วนตัวคิดว่าเกมแรกเนี่ยรู้สึกว่าน้องเล่นสนุกขึ้นเยอะคล่องตัวมาก นะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคน สนุกมากสนุกมากสวัสดีครับ